เจอของจริงเข้าให้นะคะ
เออเจอของจริงแล้ว
เล่นกับไผบ่เล่น เล่นกับพ่อยังมาเดียว
ถ่าย
หูฮอดบ้าน
เป็นไดมิจฉาชีพเล่นงานแล้ว
ฮู้ฮอดบ้านเลขที่ ฮู้ฮอด ภูมิลำเนาฮู้ฮอดว่ามีคดีอีหยัง ฉะนั้นแล้วนะคะคนไหนที่คิดว่าตัวเองเป็นอวตารหรือว่า
จากเมื่อคืนนี่ มีคนเข้ามาบุกหลังเวที
คิดว่าเจ้าของแบบว่าอยู่ในโซเชียลแล้วบ่มีผู้ใดฮู้ เคสนี้เป็นเคส
ที่มา ผู้จัดการมา
ตัวอย่าง
อย่ามั่นใจ
เดียวจัดการแล้วครับผม
อย่ามั่นใจ
จัดการแล้วเรียบร้อย
บ่ว่าสิเป็น YouTube หรือ TikTok หรือหยังสืบได้เบิดค่ะพี่น้องคะ
สืบประวัติเรียบร้อย สืบประวัติเรียบร้อย มีการแคปหน้าเฟซนั่นผู้จัดการไปนี่เด้
เหตุการณ์มันเกิดจากหยัง
อย่ามาแอบแฝงหรืออย่ามามั่ว
เหตุการณ์เกิดจาก
กับศิลปินเนาะ
แมน เพิ่น
มาขอเงินศิลปิน
มันแคปไปว่าพี่มะเดี่ยวติดเงินมันว่าซั่นว่า
อยู่ซื่อก็เป็นหนี้คนเต็ม
คลับคล้ายคลับคลาว่าตั้งแต่ปอแปมตอนนั้นคือถูกดึงมาไล่หน้าฮ้าน
คนนี้แม่นบ่
ผู้หญิง
คนนี้
คนนี้
คนเมื่อคืนคนที่มาเมื่อคืน
คนนี้แหละคนเมื่อคืนน่ะแม่นบ่
อยู่หน้าฮ้านตอนนั้นอุ๋งอิ๋งแบบว่าหลายๆบัดนี้ขนาดซี้หน้าแล้วยังบ่อยากเอาคืนเดะ
แม่นบ่
ดึงไป200มั้งตอนนั้น
บ่แม่นสองแล้ว
คือเท่าไหร่
สามหรือเท่าไหร่ล่ะเพราะว่าพ่อน้อยกับแม่น้อยมาอยู่หน้าฮ้าน
เออ
แต่ว่าเอ้าคืนมาแหมหนู
เขาเจ้าก็เลยคุมเอาขึ้น
เออ
ตอนนั้นก็บ่เอาคืนบัดนี้แต่ว่าเอาคืนอยู่เพราะว่าพ่อน้อยกับแม่น้อยมาคุมหน้า
เออ เมื่อคืนมาคุ้มขอเนาะคุ้มขอน้องอันนั้นเนาะน้องฟ
มาฮอด
บ่แม่นคุ้มดอกบังคับเอา
อดเนาะ เออ
บังคับจั่งใดคะ
มันว่าจั่งใดอ้าย
บ่ยามเว้าน่ะคือจังบังคับเอา เอามาให้เอามาให้เอามาให้
ผู้ใดวะก่อน หน้านี้ก่อนฮักแพงนี่ผู้ใดนี่ พี่ก้อยบ่
ก้อยกระโดน 200
โอ้ย 200
ก้อย
แล้วก็ หักแพง500บ่ แพง 500
นี่ถ้ามาขอพี่นะพี่จะบอกไปใส่ชุดนักศึกษามาพี่จะพูดอย่างนี้
ฟอด
ว่านะ
ที่
มาคือบ่เอาน้ำฟอดอันนี้
บัดนี้พี่มะเดี่ยวบัดนี้
มันหนาวโหดด้วยคือบอก
เตือนบ่
ใช่
เฮ็ดคลิปโพสต์อะไรโพสต์เฟซพี่
โหดแบบไหนโหดว่าเป็นหนา
โหดว่า
มะเดี่ยวพวก
รักเป็นด้วย
เป็นติดเนี่ย
มิจฉาชีพเพิ่นว่า
อยู่ดีๆพี่มะเดี่ยวก็ได้เป็นมิจฉาชีพเด้อพี่น้อง
จะเป็นมิจฉาชีพเหรอ
แม่น
เป็นหอนหนีคน
เป็นนอนนี่วะดิ
ติดหนี้และไม่จ่าย
ติดหนี้ผู้ใดจ้านี่
ดังแน่สั่นโทรมาเมื่อคืนนี่นะ
ไปติดหนี้บ่
เออมันน่ะดังแน่
มันโทรมาหา
ไปโพสต์ว่าเฮาไอ้มิจฉาชีพพอนะ
<laughs>
ครับพี่ ครับ
เขามิจฉาชีพ
มันต้องลบโพสต์ยังไงพี่
โทรมาเจอกูแน่
ผัวมันคนเดียวกันกับที่หลอกก้อยเดะว่าเจอสร้อยข้อมือไหม
ครับ
จำเหตุการณ์ที่ว่าสร้อยข้อมือ
อ๋อ
ครับคนเดียวกันเหรอ
ก้อยเสียบ่ แม่น
ตอนสร้อยเสียแม่นบ่
อาๆสร้อย
ขอแขนเสีย
อาๆ
ทักไปบอกว่าอย่าของเก็บได้
เออทักบอกว่าเก็บได้ให้ไปเอาอยู่จั่งซั้นจั่งซี้
ผู้ชายคนนั้นมาบอกแกว
แม่น
แม่น
ชายบอกแกว
แต่ที่นี่น่ะพี่ก้อยเรามี
เป็นกระบวนการตัวนี้
ทำไมไม่ขับไปเลยอ่ะ
ทีมงานเรา เขาเว้าไปอยู่แล้วบัดนี้
เอาทำไมไม่ขับไปเลย
มันบ่รู้ว่าคนเดียวกันบ่ที่บอกว่าอั่น
ฮะ
นอนด้วยอิหยังจั่งซี้แหมบ่รู้ว่าคนเดียวกัน
อ๋อแม่นคนเดียวกันบ่แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกขั
บ่ไปเว้าให้ฟังอยู่ นี่แหละค่ะพี่น้องมิจฉาชีพ
บไปเลยเดี๋ยว
อ๋อแสดงว่าป่วนอยู่ในวงเรามาโดนแล้ว
ยังไม่มีใครกล้าบอกไง
ผมจะไปแก้ไขเองผมว่ามันไม่มีปัญญาไถหรอก
พอบอกออกมาปุ๊บ
เชื่อผมดิ
คนบอกมาเต็มเลยเหมือนกันเหมือนกันเจอ
โอ้
อย่างนี้เต็มเลย
ใช่ผมจะ
ว่ายังไม่มีคนเคยบอก
มันทำหนังสือถึงที่ผมเนี่ย
หลายบางคนก็มาแฝ
วันที่ 10เนี่ยผมก็เลยจะ
งว่าเป็น FC จั่งซี้
นี่
อา
ปอมแปมมีนะมี
พรุ่งนี้ผมว่าไม่มีปัญญาไถ
หลายคนแต่ว่าหล้าก็ตัด ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมคือไม่สุงสิง
เดี๋ยว ถ้ามันจะแก้ไขยังไง
ถ้าเรารู้แล้ว
อา
เดี๋ยวผมโทรหาพี่อีกทีมันจะโทร
เราก็คือห่าง
อา
ก็อะไรก็ว่ากันไป
ตั้งแต่บ่เคยเจอแม่นบ่
เพราะว่า
ถ้ามันเอาไปทำเองอ่ะผมจ่าย
อีพ่อเลาเตือนตลอดพ่อโจจะเตือนตลอดว่าระวัง
ให้อยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอกขอให้รถถึงโรงพักเลยวันนี้ไม่มีปัญหาถ้าขับไปได้ขับไปเลย
ระวังบางคนเขาไม่ได้มาเป็น FC เราจริงๆบางครั้งก็มาแอบแฝง
ผมไม่ติดอะไร
อืม
ระวังของเสีย ระวังหลายอย่าง ก็สิว่ารู้หน้าไม่รู้ใจเราต้องคิดในแง่ร้ายไว้ก่อน
โอเคครับพี่ ครับครับ
แม่น
ระวังมาไล่ในเต็นท์เพราะว่าบาง
ผู้ใดเข้ามา
แม่นแม่นบางทีเรา
คนน่ะ
อา
ขึ้นเวที
สิรู้ว่าหมอลำเต้ยลาปึ๊บหมอลำบ่อยู่เต็นท์
แปลกบ่
เวลานั้นล่ะ
เขาสิมาประจำในซุมนี่เขารู้เบิดเลยเด้
แม่น
แม่นเขารู้ผู้นี้ขึ้นแม่น
รู้ฮอดว่าช่วงนี้ผู้นี้ขึ้นฉากผู้นี้ลงฉาก ก็ยังว่าเก่งค่ะ
ต้องระวัง ต้องเตือนภัย
แต่เขาก็สิไปซุวง
ทุกคณะเนาะ
แม่นคิดว่าสิไปชั่วโมง
ทุกคณะบ่แม่น
เรื่อย
หากินทางนี้เลยนะ
แต่ว่าสาวน้อย
แบบว่าผู้ระวังกับผู้รักมันก็คนละฟีลเนาะเราก็บ่รู้ว่า
แม่น
ผู้รักก็ต้องจอบ
เขาสิมารักเรา
เขาบ่รู้ว่าเขาสิมายามใดแต่เขารู้ว่าเขาออกไปยามใด
อย่างเดียว แม่นแม่นแม่นคือที่
แม่น
แม่น
ผมบอกเลย
หมายไว้แล้วเต้นอีนี่อยู่นี่ล่ะมันสิออกมันออกแล้ว
โจรน่ะรู้จักว่าผู้ใดเป็นตำรวจ
เออ
แต่ตำรวจนี่จักไผเป็นโจรตำรวจบ่รู้เลย
แต่ว่าตำรวจรู้อยู่
สืบประวัติเรียบร้อย
เล่นกับข้อยบ่เล่นมาเล่นกับ
ผู้จัดการสืบประวัติเรียบร้อย
นี่เด้
ก็ถึง10 นาทีนี่แหละเขาส่งข้อมูลมา
นี่แหละค่ะพี่น้องกัน
เบิ่งแล้ว
เคยโดนคดีเมาแล้วครับพร้อม
เว้าถึงว่าคันสิเอาอีหลีน่ะเนาะคันมีเวลานั่น
ไม่มันเข้าข่ายพอดีไงมันไปโพสต์ประจานเรามันก็เข้าแก๊ปเลยก็จบ
อา
เออ
แสนหน่อดอก
รอดีแล้วมันไปโพสต์ว่าเขาต้องไปว่าเขาเป็นมิจฉาชีพ
เออ
เสืออยู่
ระวัง
มิจฉาชีพมิจ เอียงก็วะไม่อื่นวางได้วะ
พวกนี้มิจฉาชีพ
เออ
อย่างมายืมเงินบ่
ยืมเงินผมไป
มิจฉาชีพ มาว่าเราเป็นมิจฉาชีพกูก็งงเหมือนกัน
<laughs>
มิจฉาชีพมาโพสต์ว่าเราเป็นมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพมาพูดถ้าเป็นมิจฉาชีพ
เออ
บ่ผู้เสียหายบ่ได้โพสต์หยังเดะแต่ว่ามิจฉาชีพน่ะโพสต์ก่อน
โพสต์ก่อนแล้ว
โพสต์ก่อนแล้ว
ไม่คือ เขาบ่จำเป็นต้องไปโพสต์ไง เออไปโพสต์เพราะเกิดผลยังดอก
เอาจริงเล่นมา
ที่จริงผู้ใดเข้ามาหลังเวทีสาวน้อยมีโอกาสเกมสูงมาก
ทำมาแบบนี้เนาะ
แม่นเพราะว่า
ถ่ายคลิปอยู่ตลอดมันเห็นอยู่ในคลิปพร้อม
เอา ถ้ามีหมายจับมาเกมมึงเกมอยู่แล้วใครก็ช่างที่มามีปัญหาอยู่
หนึ่งใครที่จะมาเป็นศิลปินในวงสาวน้อยต้องมีบัตรประชาชนแล้วก็มายื่น อันนี้คือฝ่ายตรวจสอบ ต้องมีแดนเซอร์หรือว่าหยังก็ต้อง
ไปดอกสัญญาณถูกตรวจสอบ
แดนเซอร์ทีมคอนวอย
แม่น
ตรวจเหี่ยวว่าตรวจดีตรวจฉี่อย่างเดียว
ทีมหยังเพิ่นมี แนวตรวจสอบคดีก่อนเข้ามาพี่น้อง
พ่อโจเลาสิขอบัตรพี่มะเดี่ยวเลาก็สิเบิ่งเลยว่าเช็กเช็กเช็ก
หนีมาบักหลายปีแล้ว
ขอบัตรก็ไม่ได้ตรวจทุกคนแต่จะสุ่มมองเอาว่า ลักษณะของ
เขาข่ายบ่
โจรหรือคนทำผิดเนี่ยมันมองตามัน
บุคลิกมัน
มี เออมันมีวิธีการมองอยู่
ซอซะ
ถึงบทบาทหนึ่งแล้วสิเป็นแฟนหนูแต่ว่าที่จริงแล้วแกก็เป็นคนที่ปกป้องทุกคนนะคะ
ป้าสวนแมงมันขึ้น ห้องดามันยังบ่ออกมันไปคุ้มเปิดดึงแขนฟอร์ดออกมา มันเห็นฟอร์ดได้มาไล่หลายๆเราไอ้ฟอร์ดเลยว่าอันฟอร์ดเลยว่าผมนึกว่ามันสิมาขอถ่ายรูปผมตอน FC ผมสี่หาคนอยู่หน้าร้
โอ อยู่หน้ารถเครื่องปั่นเห็น
ถ นึกว่าจะมาขอถ่ายรูปเหมือนมีแบบทำลักษณะจะ
หยิบโทรศัพท์ตลอดเวลา
หยิบโทรศัพท์ตลอดเวลา
อืมไป
สีไทยที่ว่ามันนี่ไปคุ้มลากมันออกมาพี่เลยเห็นมันเลยผิดสังเกตที่แรกบ่รู้จักว่าผู้ใดเด้ มันเลยผิดสังเกตเอ๊ะมันคือมาพูดไว้เขาแท้อันนี้ เต้นฟอร์ดมันก็อยู่นี่เห็นบ่ล่ะอันนี้พี่กำลังเก็บของหมอลำเลิกก็อยู่หลังรถพอดีเขามันก็ไปดึงเขาออกมาแบบนี้ผู้ใดวะก็เลยมองนะรู้จักกันเหรอก็เลยว่าก็เลยถามน้องว่ารู้จักกันเหรอไม่รู้จักครับเอาไม่รู้จักมึงมานี่ได้ไงก็เลยวางสิเลยด่าเลยขึ้นเสียงเลย ไม่จังมึงมันมาขอตังค์เขาได้ไงเป็นญาติส่วนไหน
อืม
ที่ในห้องใส่มันก็บ่ออกเองมันที่ดันขอเงินเขา
ขอพี่ก้อยบ่
แต่ว่าขันผู้ชายน่ะมึงเกมแล้วคือมันเป็นผู้หญิงซื่อ
หลายคนแล้วเด้
แล้วคือแบบทำเป็นขบวนการ มีสามีอายุ26ปี
เนี่ยคนที่โพสต์น่ะ26ปีหนึ่งนะ
เดี๋ยวบอกเลย บาง
คนอำนาจ
บอกเลย
อันนี้
มันบ่
อายุ26ปีเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์พี่เห็นรถมันอยู่เมื่อคืนมันใส่ยานพาหนะเป็น Honda Wave สีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเมื่อคืนมันใส่เสื้อสีแดงตัวลักษณะท้วม
อา
นี่
คือมันน่ะติดตามวงเราตลอด
มันอายุ26ปีแต่ว่าบอกข้อมูลเลยก็นั่นดอก
อา
บ้านเลขที่31หมู่1นี่
ขนาดบอกว่าเลยก็นี่ <laughs>
เอาสี่ซะคุณอำนาจเจริญ
เออ
อาขนาดจะเดิน
แค่นั้นล่ะ
อืม
ที่จริงข้อมูลมันลึกก็นี่อยู่
อา
มีเบิดมีให้เห็นเบิด
มีเบิดมีฮอดประวัติว่าเมาแล้วขับนั่นนี่มีเบิดน่ะ
โดนคดีเมาแล้วขับที่ ขึ้นศาลกรุงเทพใต้มั้ง2 ครั้งสภ.พระประแดงอ่ะล่ะ
อ๋อ
ขับรถเมา2 เทื่อ
แล้วสิขอหาหนึ่ง
อันนี้ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แม่น
จากผู้ประสบภัยกลายเป็นมิจฉาชีพค่ะพี่น้อง
<laughs>
จากพลเมืองดีกลายเป็นมิจฉาชีพนะคะมิจฉาชีพก็ว่าให้มิจฉาชีพนะคะ ลูกกับหัวแล้วลางเทื่อก็อยากหัวเห็นก็ไปบ่เล่นพี่น้อง
เอาคัน หมู่มันกลับเบิดเสือเมื่อคืนนี่คันหมอลำดูอยู่หลายๆสิม่วนตัว
อืม
สิมาถ่ายคลิปกับตัวเมื่อคืนนี่
คันหมอลำอยู่หลายบ่
แม่น
อ๋อด่ามันบัก
กล้าเข้ามา
คาบักแน่
บ่กล้าเข้ามาคันหมอลำหลายๆมันอาศัยช่วงเวลานี้ล่ะ
คันมึง มาว่าคันผัว คันบ่มาคันบ่ได้เงินผัวสิตี ก็เลยว่าขอเบอร์เอาเบอร์ผัวมาผัวมึงเป็นไผเอาเบอร์ผัวมึงมาดูมันก็บ่ให้ มันว่าบ่มีเบอร์มันก็เลยว่ามึงเป็นผัวเมียกันแบบไหนผมเป็นผัวเมียกันบ่มีเบอร์กัน ก็เลยว่าขอเบิ่งหน้า Facebook ผัวมึงดูชื่อหยังผัวก็เลยว่าชื่อสวัสดิ์ชัยมันก็บ่ยอมให้เบิ่งหน้าโปรไฟล์ผัวมันเด้มันก็ทำท่าปัดโทรศัพท์ปัดพ่อปัดแม่มึงยังบ่ปัดไปปัดมาอยู่หั่น
อา อือ
แล้วก็บ่เห็น
<chuckles>
ก็เลยคนแม่นี่บ่ผัวมึงอ่ะ
หน้าดำๆนี่ติดิ
ผัวเจ้าอะแม่นนี่บ่แกเกิดก่อนก็ให้เกียรติแกยังเป็นผัวเจ้าบ่นี่แม่นนี่ล่ะนี่ล่ะว่าซั่นว่าเออ คือได้พากันมาขอเงินเขาแบบนี้อันตกงานว่าซั่น ก็เลยพี่ก็เลยทักหาผัวมันถ่ายรูปเมียมันนั่นล่ะส่งให้ ใช่เมียมึงไหมก็เลยวาจั่งซี้มึงหากินแบบนี้เหรอ
อา อา
ตีสองมันเลยทักมาหาพี่แล้วมันเลยโทรมาด่าพี่ไอ้ควยควยกูจะเอามีดไปฟันคอมึงไอ้ควยมันว่ามันไม่ต้องบอกแต่ควยควยควยเสียงแบบนั้นจังซี่นะ
อา
เออ
ระวังเด้อ
ตื่นเช้ามามันก็เลยโพสต์ว่าไอ้นี่แอดมินไอ้เลยไปแคปมาให้เบิ่ง
พวกมิจฉาชีพเออ
เออฉันเห็นแปลกๆมันมาคอมเมนต์มาตอบคอมเมนต์แหมด่าหยาบๆคายๆในหั้นฉันเอาบักนี้เป็นไผจั่งซี้นะฉันเลยไปเข้าไปส่องเฟซมันมัน add มาหาฉันพอดี
จักสิอันนี้บ่ล่ะ
ก็เลยเห็น
คันคนเราไคแหน่ก็สิบ่เป็นจั่งซี้ดอก
อันนี้รอหมายเรียกสองรอบถ้าไม่ ไปตามหมายเรียกก็หมายจับ
เนี่ยอยู่บ่อยู่บัดนี้
แม่น
จับ
เอาแท้เลย
ตามนั้น
เจอของแท้แล้ว
บ่ต้องเว้าดู
พี่น้องคะนี่ล่ะอัน
แต่ว่ามันคือสิคนบ่เต็มเนี่ยล่ะเบิ่งตรง
ลางเคสนี่
ติดยาหรือเปล่า
บางคนก็สิเป็นอุทาหรณ์แบบว่าเม้นด่าตะพื้อตะพือ
แต่ให้สันนิษฐานเนี่ยพี่มองว่าน่าจะติดยาทั้งผัวทั้งเมีย ให้พี่สันนิษฐานในเบิ่
อา
งบุคลิกคนแล้ว
อันนั้นติดการพนันนำ
ติดการพนันบ่น่าจะ
บ่ปานใดดอก
มันก็สันนิษฐานหลายอย่างแต่ว่ามันก็อาจ จะติดการพนันก็ได้เพราะว่ามันใส่โทรศัพท์มือถือถามไปถามมาถามจนมันตอบผิดอ่ะ ถามว่า
จับพิรุธโจรมาก
มาแบบไหน มาแบบบ่มีเงินค่ารถไอ้เหี้ยมึงไม่มีเงินค่ารถได้ไงกูถามไปถามมามึงบอกขี่มอไซค์มา
<laughs>
ขับรถไปจากนนทบุรีแล้วไปที่ไอ้อำเภอพานทองแล้วมีผัวเป็นคนขับเราบอกว่ามาขอเงินค่ารถเพราะบ่มีค่ารถ บ่มีค่ารถ มึงบ่มีค่ารถไงมึงมีเงินหอดมึงขี่มอไซค์มาไหนบ่มีค่ารถ เออ มาขอค่ารถ
ไปบ่แม่นพานทอง
มันตอบผิดแน่
ย้อนแย้งย้อนแย้ง
ก็ไปบ่
เออ
พานทอง
ไปพานทอง
พุ่นน่ะขี่รถไปพานทองสิบ่ค่าน้ำมันปะโถ่ ไปฮู้มัน นี่ล่ะพี่น้องระวังพร้อมเวลามาหน้าร้านหน้าเวทีน่ะ
อุทาหรณ์เลย
ทรัพย์สินตัวเองโทรศัพท์อิหยัง
ถ้า ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกไหมนะตอนเย็นแต่เพราะว่าถ้า
เฮ้ย
แต่ขันมันมาอีกแต่ขันปกติพี่ว่ามันมา ถ้าบ่มีเหตุการณ์มันขึ้นเนี่ยพี่ว่ามันสิ
แต่ ขึ้น
มา
มา อีก
ลางคนมาเบิ่งหมอลำ
ไม่ใช่เฉพาะวงหมอลำมันขอหมดเลยมันไปเคาะกระจกขอตามหน้างานเขาวันนั้นอยู่พานทอง คนจอดรถอยู่หน้าข้างถนนข้างมันขอหมดเลยทั้งแม่ค้าไปเคาะกระจกเขา ขอเงินว่าบอกว่ามากับวงหมอลำมากับทีมงานหมอลำแล้วมันก็ใส่วิธีการไปบอกกาดอยู่หน้าประตูว่ามากับวงหมอลำสิเข้าไปในงาน
อาๆ อา
เป็นอย่างมันคือเข้างานเขาได้มันบ่ได้เสียบัตรเด้
อา
มันไปบอกหน้าประตูว่ามันเป็นมานำวงหมอลำ
อา <chuckles>
จริงเนาะ แต่มันก็คือแหมคือเลย ทีมงาน
ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็คือ มึงเตรียมตัวเลย มันเป็นผู้หญิงซื่อ
ตัดคำนั้นออกนะ สแกน วรนุช
<laughs>
YouTube สแกนคำว่าวรนุช
แล้วเรารถอีหยัง
โอเคค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ